สวัสดีค่ะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาเอามูลขี้ไก่นะคะ เพื่อที่จะเอาไปหมัก ปุ๋ยนะคะ ใบไม้นะคะ เราจะมีการเอาหมักปุ๋ยใบไม้โดยอัดเป็นชั้นๆนะคะ ก็จะเป็นชั้นแรกก็จะเป็นใบไม้ แล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์ แล้วก็ใบไม้นะคะ เนื่องจากว่าใบไม้ที่นี่เยอะนะคะ เราจะใช้การจัดการในเรื่องของเอ่อการผลิตปุ๋ยใช้เองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้วิธีการทำปุ๋ยหมักของเรานะคะ อันนี้วิธีการทำปุ๋ยหมักของเรานะคะ เราจะ นำใบไม้นะคะ คือต้นกระท้อนนะคะ ซึ่งเราจะไม่เผาทิ้งนะคะ เราจะมานำมาหมักเป็นปุ๋ยหมักของเรา อ่ารอบแรกเราจะเอาใบไม้ใส่ก่อนประมาณสักยี่สิบเซน เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วเราก็จะโรยนะคะ ปุ๋ยสักหนึ่งคู่ถังมาโรยให้ทั่วเลยนะคะ โรยให้ทั่วเลย เราจะอัดแบบนี้เป็นชั้นๆนะคะ หนึ่งคู่ถังนะคะ เนี่ยค่ะ พรมน้ำเข้าไปนะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ก็คือเป็นขี้ไก่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ขี้ไก่แล้วก็ขี้หมูนะคะ เนี่ยค่ะ พรมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาใบไม้ทับอีกทีนึงนะคะ แล้วก็พรมพรมน้ำ เราจะหมักไว้อย่างนี้จนกว่ามันจะเกิดการย่อยสลายนะคะ แล้วค่อยนำไปใช้นะคะ นี่คือวิธีการทำปุ๋ยหมักของเราจากวัสดุเหลือใช้ในฟาร์มนะคะก็คือใบไม้ของเรานั่นเอง นะคะ อย่างนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นขี้ไก่นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเรา นำใบไม้ลงบ่อแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องอัดให้แน่นนะคะ ก็ รอบที่สองนะคะ เนี่ยเกลี่ยๆ เราก็ต้องรดน้ำนะคะ ทุกวันนะคะรดทุกวันอย่าให้มันแห้งนะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายได้ดี สำหรับการทำปุ๋ยหมักของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำสองสองตัวนะคะ เพราะว่าเราปลูกผัก ปุ๋ยหมักนี่สำคัญมากเลยนะคะ เราควรหมักนำไปใช้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาใบไม้ไปใช้เลย เพราะว่าใบไม้อาจจะทำให้เกิดความร้อน เราต้องมีการหมักก่อน คือคอกปุ๋ยหมักนะคะ ที่เรานำใบไม้มาหมัก อัดกันเป็นชั้นๆนะคะ ใบไม้ประมาณยี่สิบเซนแล้วก็ปุ๋ยคอกประมาณหนึ่งคุนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะคะเทราดกระจายให้ทั่วแล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะทำการหมักปุ๋ยใบไม้นะคะ ช่วงนี้ใบไม้เราเยอะนะคะ วันนี้เราจะทำ สอง สองบ่อนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ ปกติแล้วใบไม้ที่ฟาร์มเยอะนะคะ เราจะไม่เผาทิ้ง เราจะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้ความยาวของอลวดที่ตัดประมาณห้าเมตรนะคะ ตรงนี้